ว้า
ระวัง
วแผ่น ว้าว ยักษ์อันยักษ์แผ่นป้าแปะอันยักษ์ว้าว มันไม่แตกเลยสักเม็ดหนึ่งอ่ะ
อืม บางทีแบบก้องแก้งก้องแก้งไงนะ
นี่ขนาด สี่จุดห้า ลิตรเหรอเนี่ยยังเล็กเลยอ่ะ
สี่
สี่ลิตรเหรอ มันยังเหมือนเล็กเนาะ ไร้น้ำมัน วันนี้เราจะทอด หนังปลาแซลมอน เรียงเรียงให้มันอย่าทับกันสิโป้เรียงยาวๆอ่ะเนี่ยอันเนี้ย ให้มันเออเรียงยาวๆอ่ะ เดี๋ยวลองทอดเท่านี้ก่อน
ทุกคนดูสิดูสิดูสิวัว
นี่ทุกคนนะดาบอกทุกคน ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ อย่างยี่ห้อนี้ค่ะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะแบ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 ะ ยี่ห้อซี
gaabor เหรอ นาดาอย่าจับลูก ตั้งเท่าไหร่บอกด้วย กี่องศา
ลืมไป
อ่ะกดสวิตช์ กี่นาที
สอง สองร้อยสิบนาที
สองร้อยองศาสิบนาที เดี๋ยวมาดูกัน ยังมีปลาเหลืออีก หนังปลา
เม็ดอันยักษ์เลยมากดไหม แต่ว่ากดแล้วมันไม่แตกอ่ะ อ้าวแมวหาย อ้ายดู ดูดูดู
ครบแล้ว
สิบนาที
โหย ยังไม่กรอบเลยอ่ะยังดูแฉะๆอยู่เลย ต่อ ต่ออีกสิบนาที สองร้อยองศาใช่ไหมเมื่อกี้ สองร้อยอีกสิบนาทีเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เหลืออีกหนึ่งนาที นี่นะจะมีขีดตรงนี้นะเหลือ เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีละ จะจะปิ้งละจะปิ้งละ อ้าวปิ้งแล้วปิ้งแล้ว เปิดเลยเปิดเลย เมื่อกี้สิบนี่อีกสิบเป็นเท่าไหร่ละยี่สิบ มันดูไม่กรอบเลยอะดูไม่แห้งอะเอาอีกได้ไหมอะ สิบแล้วนะเนี่ยสองสิบละ อ่ะเอาอีกสิบนาทีมันไม่แห้งอ่ะมันยังดูเปียกๆอยู่เลย ต้องเลือกปลาไปเหรอ
อืม
อันนี้เลือกปลาอันนี้ใช่ไหม
อืม ไม่มีไก่ มีไก่
อ๋อ อันนี้ไก่ เลือกปลาเอาไว้ ยี่สิบนาทีแล้วยังไม่กรอบ
นั้นมันไม่ได้เลือกมันแค่
แค่บอกแค่บอกใช่ไหมว่าถ้าปันเป็นปลาต้อง ยี่สิบนาทีสองร้อยองศา อ่ะต่ออีกสิบนาทีเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ตำปูปลาร้าพริกสองเม็ด นี่ตำไทยไม่ใส่พริกของณดา แล้วเราก็รอ รอปลาสุก เราก็จะได้มากินกับส้มตำกันนะคะ สิบนาทีแล้วก็กรอบแล้วนะ เนี่ยกรอบแล้วนะดูเหมือนไม่กรอบแต่จริงๆก็กรอบอยู่ ป๊อกป๊อกสิป๊อกป๊อกป๊อกสิ เนี่ยกรอบ กรอบแล้ว มาแล้ววางเลยวางตรงนี้เลย อ่าไหนณดาชิมให้ให้เพื่อนๆดูซิว่ากรอบไหม
เอาตรงไหนดี เสียงก็กรอบแหละ
อ่ะลองชิมซิลูกจับไหวไหมอ่ะ
ร้อนร้อน
นี่ไงกรอบไหมคะ
กรอบ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวเท่านี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปรับประทานอาหารกันก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องณดาด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่